สวัสดีครับจาก พี เอส ไฟฟ้า channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คระบบแอร์รถยนต์กันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับผม คอมทำงานปกตินะครับผม แต่ที่เห็นก็คือ มีฟองนะครับขาวๆอยู่ตรงไดเออร์นะครับ ตรงกระจกใสนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับน้ำยาขาดแน่นอนนะครับ ช่วงที่คอมแอร์หยุดการทำงานนะครับ จะไม่เกิดฟองนะครับ จะเห็นเป็นใสๆไปเลยนะครับผม รถรุ่นนี้เป็น Toyota Tiger นะครับ D4D สังเกตนะครับจะมีคราบน้ำมันอยู่ตรง สอนเติมน้ำยาแอร์นะครับ
โอ้ยไป
เมื่อเราเปิดออกมานะครับมีเสียงดังตึ๊บออกมานะครับ
ติดต่อธนาคารอย่างเดียว นี่เป็นใส่ไข่ตัวนี้ มันคือ
ทางเราก็ได้ตรวจเช็คแล้วนะครับว่า
มันสิเป็นนำ
ซึมออกมาจากจุดนี้นะครับ เพราะมีคราบน้ำมันอยู่รอบๆนะครับ
บัตร นี่
เนื่องจากสอนขันไม่แน่นนะครับผม เราก็ได้ทำการอัดเข้าไปแล้วเพื่อจะชาร์จน้ำยานะครับ เราจะเช็คความเย็นนะครับก่อนชาร์จน้ำยานะครับ ได้ประมาณ 17-18 องศานะครับ จริงๆแล้วนะครับแอร์สามารถรั่วซึมได้นะครับผม ตามจุดต่างๆนะครับ เช่นสอน จุดที่เติมน้ำยานะครับ หรือหน้าแปลนนะครับที่เชื่อมต่อระหว่าง แผงคอยร้อนนะครับ แล้วก็แผงคอยเย็นนะครับ ที่มีโอลิงไปวางไว้ แล้วขันอัดประกบเข้าไปนะครับ ถ้าแอร์เราใช้ไปนานๆนะครับ โอกาสโอลิงที่จะเปื่อยนะครับ เนื่องจากว่าแรงดันแอร์นะครับมันสูงนะครับ ก็จะดันซึมออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ทำให้เราต้องเข้าเติมน้ำยาอยู่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัดน้ำยาเข้านะครับ ตอนนี้เรากำลังไล่อากาศออกนะครับ ฝั่งที่มาจากถังน้ำยานะครับ แล้วก็ฝั่งของ มาจากแอร์รถยนต์นะครับ เพื่อไม่ให้มีอากาศเข้าไปในระบบรถยนต์นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเปิดกระจกนะครับรถยนต์ทั้ง2บานนะครับไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วเปิดความเย็นแอร์นะครับไปที่สูงสุด เปิดพัดลมแอร์ไปที่สูงสุดนะครับ สังเกตนะครับจะเป็นฟองอากาศอยู่ด้านในนะครับเพราะน้ำยามันไม่เต็มระบบนะครับ เราจะค่อยๆชาร์จเข้าไปนะครับทีละนิดนะครับ เราจะเปิดประมาณ2วินะครับแล้วก็ปิดนะครับผม เปิด2วิแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ดูที่ตัวน้ำยานะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่าชาร์จน้ำยาเข้าไปเยอะเกินนะครับจะทำให้คอมทำแล้วก็ตัดทำแล้วก็ตัดนะครับคอมจะทำความเย็นไม่ได้นะครับผม ทางเราจะค่อยๆอัดน้ำยาเข้าไปนะครับทีละนิดนะครับผมแล้วก็ ดูที่กระจกนะครับว่าฟองหายหรือยังนะครับตอนนี้ก็ได้หายแล้วนะครับ เมื่อเราชาร์จน้ำยานะครับขนาดเครื่องเดินเบาอยู่นะครับ เต็มแล้วนะครับ ตรงไดเออร์นะครับตรงกระจกใสนะครับไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ ทางเราจะ เร่งเครื่องอยู่ประมาณ 1,500 รอบถึง 2,000 รอบนะครับ เพื่อดูน้ำยาอีกครั้งนะครับว่ามีฟองหรือเปล่านะครับ ทำไมเราถึงต้องเร่งเครื่องนะครับ 1,500 ถึง 200 รอบนะครับบางทีเราเติมตอนเครื่องเดินเบาอยู่นะครับ เราก็ไม่รู้ได้นะครับว่าน้ำยามันเต็มหรือไม่เต็มเพราะเราเป็นการชาร์จน้ำยาเพิ่มนะครับ เพราะช่วงที่เราใช้รถจริงนะครับรอบเครื่องเราจะอยู่ 1,500 ถึง 2,100 รอบนะครับ น้ำยาแอร์ก็จะวิ่งวนเต็มระบบอยู่ตลอดนะครับความเย็นจะได้ออกมาฉ่ำตลอดนะครับ บางท่านอาจเคยเจอนะครับจอดรถ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเย็นแต่เมื่อ ขับรถไปทางไกลๆนะครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับอาการก็ เกิดจากแบบนี้ครับน้ำยาขาด นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะทำการตรวจเช็คนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ให้ แอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ มาดูอุณหภูมิกันนะครับหลังจากเติมน้ำยานะครับ ก็ได้ประมาณ 5-4 นะครับองศานะครับถือว่าทำความเย็นได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราถอดสายน้ำยาต่างๆออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงที่เครื่องยนต์ดับนะครับ ว่ามีรอยรั่วออกมาอีกไหมนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ